พระพุทโธยกฐานะคุณย่าบุญเรือนเสกสามวาระเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใกล้หมดพร้อมส่งถ้าปิดตะกร้าแล้วไม่มีโอกาสซื้อแล้วนะรีบด่วนรีบด่วนผมบอกให้นะเป็นพระที่เสกพิธีเยอะที่สุดตั้งแต่สร้างคุณย่าบุญเรือนมาสามวาระและเป็นพระที่บรรจุอัฐิธาตุคุณย่าบุญเรือนเป็นรุ่นเดียวที่บรรจุอัฐิธาตุท่านหลังจากที่ท่านละสังขารแล้วเนี่ยนี่คือรุ่นเดียวครับที่บรรจุอัฐิธาตุท่านมีพุทธคุณของอ่าใช้คำว่าโดดเด่นทางด้านโชคลาภณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระพรังมามาโภคะมามามหาลาโภมาสัพเพชนาพาหุชนาพระวันตุเมมีพระของท่านอย่างน้อยสร้างกำลังใจคุณย่าบุญเรือนบอกว่าขอจากใครไม่ได้ขอที่ไหนไม่ได้ให้มาขอฉันนี่แหละเขาเรียกว่าอมตะวาจาที่ท่านบอกไว้เมื่อหกสิบปีที่แล้วแล้ววันนี้ผมมีการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับได้อนุญาตจากวัดอาวุธอย่างเป็นทางการปลุกเสกที่วัดสรนาถวัดสัมมนวงศ์วัดอาวุธสามวาระทุกวาระมีพิธีพระเกจิมาเสกทุกพิธีและผมบอกว่าก็นี่เป็นรุ่นเดียวนะที่มีการบรรจุอัฐิธาตุของคุณย่าบุญเรือนไว้ในองค์พระและเป็นอัฐิธาตุคุณย่าจริงๆด้วยเพราะว่าอัฐิธาตุนี้อยู่ในตลับธาตุนิพพานที่เขาเล่นกันใบละเป็นแสนผมได้มาหลายสิบใบแล้วเอาอัฐิธาตุทั้งหมดมารวมกันแล้วบรรจุให้ท่านคุณลองคิดดิพระรุ่นนี้นะพระเกจิอาจารย์หลายท่านที่มาเสกบอกรุ่นนี้ไม่เสกก็ขลังแล้วเพราะว่าอะไรมีผงอธิษฐานมีทรายทองทรายเงินมีพลอยอธิษฐานมีโอ้โหมีสารพัดมีของอธิษฐานท่านเยอะมากที่มารวมอยู่ที่นี่และผมให้บูชาแค่องค์ละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โหผมบอกให้เลยว่าสามารถเก็บไว้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานได้อยากได้พิมพ์ไหนอธิษฐานขอคุณย่าครับคละเนื้อคละพิมพ์ใครได้จัมโบ้หน้ากากทองคำผมรับองค์ละ ห้าหมื่น บาทการันตีให้ณเวลานี้